สนับสนุนโดยหอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ ฟิล์มกันรอยโฟกัส ทัชแล้วใช่ โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต บุหรี่ติดง่ายแต่เลิกยากจากสสส.
คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่นี้ที่เล่าเรื่องของกฎกระทรวงแรงงานฉบับที่
ครับ
สิบสี่ เรื่องของกฎหมายที่คุ้มครองผู้รับใช้งานบ้านตามบ้านนะคะแล้วก็บอกว่าช่องทางในการร้องเรียนให้ข้อมูลเพิ่มอย่างนี้ว่าสายด่วนเพื่อผู้ใช้แรงงานคือ
ครับ
หนึ่งห้าสี่หก นะคะ หนึ่งห้าสี่หก นายจ้างโทรไปก็ได้ขอข้อมูลเรื่องกฎกระทรวงตัวใหม่นี้หรือผู้ใช้แรงงานโทรไปขอข้อมูลก็ได้เหมือนกัน
ครับ อืม ครับ หนึ่งห้าสี่หก นี้ใช้ได้หมดเลยในเรื่องของการร้องเรียนเกี่ยวกับแรงงาน
ค่ะ
ไม่เฉพาะกรณีของลูกจ้างที่เป็นคนรับใช้ตามบ้านเท่านั้นลูกจ้างบริษัท
ใช่
ลูกจ้างโรงงานอะไรก็โทรไปได้
ค่ะ
มาช่วงเศรษฐกิจวันนี้นะครับ คุณเทพกิจก็จะมาบอกเล่าความคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของ สามจี นะฮะ ยังไม่จบเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลปกครอง ล่าสุดพรุ่งนี้จะมีการนัดไต่สวนมูลฟ้องคดีนี้กันนะครับ ติดตามจากคุณเทพกิจนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างครับวันพรุ่งนี้ครับ
ครับวันพรุ่งนี้ศาลปกครองกลางนะครับจะนัดผู้ตรวจการแผ่นดินมาไต่สวนกันนะครับก็จะเกิดขึ้นประมาณ สิบโมงครึ่งพรุ่งนี้เช้านี่แหละฮะเพื่อที่จะมาตรวจสอบนะครับว่าการประมูล
ค่ะ
สามจี ในวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับต้องติดตามดูเลยนะฮะคุณผู้ชมครับพามาดูเลยนะฮะวันนี้ศาลปกครองกลางประกาศชัดเจนแล้วนะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับประมาณ สิบโมงครึ่งจะนัดผู้ตรวจการแผ่นดินมาไต่สวนนะครับในขณะเดียวกันถัดไปอีกหนึ่งวัน สิบห้า พฤศจิกายนนี้นะครับเวลาบ่ายโมงครึ่งก็จะเป็นการนัดไต่สวนสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นฝ่ายผู้ถูกฟ้องร้องนะครับ คดีนี้จะเห็นนะฮะว่าสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังมีผู้ร้องเรียนหลายกลุ่มนะครับเกี่ยวกับการประมูล สามจี ตามประกาศกสทช.เรื่องของหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตนะครับโดยเป็นการร้องเรียนเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการกสทช.และก็สำนักงานกสทช.นี่แหละฮะ และท้ายที่สุดนะครับเมื่อมีผู้มาร้องเรียนกับผู้ตรวจการแผ่นดินก็เลยทำให้ ผู้ตรวจการแผ่นดินเขาประชุมกันและก็เห็นชอบในการส่งเรื่องให้กับศาลปกครองกลางมีการวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งนี่แหละฮะ ขณะเดียวกันนะครับในมุมของกสทช.เองนะครับแม้ว่ายังมีบรรดาหน่วยงานต่างๆยังคงยื่นฟ้องร้องกับศาลปกครองกลางนะครับแต่ล่าสุดดูเหมือนว่ากำลังเดินหน้า สามจี อย่างเต็มตัวเช่นเดียวกันนะครับและก็ประกาศอย่างชัดเจนบอกว่าเรื่องของค่าบริการ สามจี ไม่ว่าจะเป็นด้านเสียงหรือว่า voice นะครับหรือว่าด้าน data หรือว่าด้านข้อมูลเนี่ยจะต้องเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนนี้ครับ วันนี้นะครับทางรองประธานกสทช.
พันเอกดรเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณนะครับในฐานะประธานบอร์ดโทรคมนาคมบอกภายหลังการประชุมกับบรรดาค่ายมือถือในวันนี้นะครับว่า ได้มอบหมายให้ภาคเอกชนทั้งสามรายไปจัดทำวิธีการและก็แนวทางค่าบริการ สามจี ตามกรอบของข้อกำหนดนะครับว่าจะต้องปรับลดค่าบริการด้านเสียงหรือว่า voice นะครับรวมไปถึงค่าบริการด้านข้อมูลหรือว่า data ให้ลดลง สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าบริการในปัจจุบันและก็ให้นำรายละเอียดข้อมูลรวมไปถึงข้อเสนอต่างๆเกี่ยวกับค่าบริการนำมาเสนอกับบอร์ดโทรคมนาคมภายในสิ้นเดือนนี้นะครับ ส่วนอัตราค่าบริการนี้นะครับหลังจากที่พูดคุยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้ข้อสรุปแล้วก็จะต้องเป็นข้อตกลงระหว่างบอร์ดโทรคมนาคมกับภาคเอกชนทั้งสามรายที่จะต้องเสร็จสิ้นก่อนที่จะมีการออกใบอนุญาตให้ภาคเอกชนนะครับที่ จะต้องให้ใบอนุญาตภาคเอกชนภายใน เก้าสิบ วันหรือว่าต้องไม่เกินวันที่ สิบแปด มกราคมปีหน้านะครับซึ่งค่าบริการที่ว่านี้เมื่อเป็นข้อตกลงแล้วจะต้องเป็นเงื่อนไขแนบท้ายการออกใบอนุญาตเพื่อให้ภาคเอกชนที่ได้รับอนุญาตไปนะครับกำหนดค่าบริการ สามจี อย่างเป็นธรรมกับบรรดาผู้บริโภคนะครับ ก็จะเป็นการกำหนดแบบชั่วคราวก่อนแล้วก่อนที่จะมีการประกาศบังคับใช้ค่าบริการ สามจี ขั้นสูงซึ่งก็จะเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนด ล่าสุดนะครับกสทช.บอกว่าได้ส่งข้อมูลให้กับ ไอ ที ยู ประเมินวิเคราะห์ผลการประมูล สามจี ให้เป็นไปตามหลักสากลนะครับก็คาดว่าภายในต้นเดือนหน้าจะมีการรายงานผลการวิเคราะห์แล้วก็การประเมินทั้งหมดด้วยนะครับ พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการปรับโครงสร้างพลังงานนะครับที่ดูเหมือนว่ารัฐบาลชุดนี้จะเอาจริงเอาจังกับการปรับโครงสร้างพลังงานแล้วก็มีการส่งสัญญาณมาอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้กระทรวงพลังงานก็ส่งสัญญาณเช่นเดียวกันครับบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีการหารือกับนายกรัฐมนตรีเพื่อที่จะปรับโครงสร้างพลังงานครั้งใหญ่แหละครับ รัฐมนตรีพลังงานพงศักดิ์รัตพงษ์ไพศาลบอกนะครับว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กระทรวงพลังงานเตรียมข้อมูลโครงสร้างราคาพลังงานทั้ง แอล พี จี และก็ เอ็น จี วี โดยจะมีการดูข้อมูลผลกระทบให้รอบด้านนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการนำเสนอข้อมูลกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรรวมไปถึงกระทรวงที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงคมนาคมและกระทรวงการคลังนะครับเพื่อรองรับผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นและก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่จะมีการประชุมร่วมกันระหว่างรัฐมนตรีกระทรวงที่ว่านี้โดยนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในการประชุมในเดือนหน้าเพราะฉะนั้นแนวโน้มราคา เอ็น จี วี และ แอล พี จี ภาคขนส่งก็มีแนวโน้มสูงมากๆนะครับที่อาจจะปรับราคาหลังสิ้นปีนี้ไปแล้วแต่ต้องรอดูผลประชุมอีกครั้งหนึ่งแต่ราคานะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าอย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็น เอ็น จี วี และ แอล พี จี จำเป็นต้องปรับขึ้นนะครับเพราะว่า อีกสองปีเศษๆเราจะมีการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ซึ่งก็จะมีผลตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปนะครับในส่วนของ แอล พี จี หลังจากที่มีการปรับขึ้นแล้วกระทรวงพลังงานบอกว่าจะมีการช่วยอุดหนุนคนที่มีรายได้น้อยอย่างแน่นอนนะครับขณะเดียวกันครับเรื่องความคืบหน้ากับความชัดเจนของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลสามสิบบาทต่อลิตรนะครับรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าก็ยังคงดูแลไม่เกินอัตรานี้อย่างน้อยถึงสิ้นปีเช่นเดียวกันนะครับโดยนโยบายของนายกรัฐมนตรีนะครับได้กำหนดให้พิจารณา ว่าไม่ต้องการที่จะเห็นราคาเกินสามสิบบาทต่อลิตรเพราะว่าพอพ้นสามสิบบาทไปแล้วเป็นราคาที่มีผลทางจิตวิทยาของราคาสินค้านะครับเมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีพลังงานบอกว่าก็อาจจะใช้นโยบายนี้ต่อไปนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับราคา แอล พี จี รวมไปถึงราคาพลังงานโดยเฉพาะดีเซลในตลาดโลกนะครับว่าจะผันผวนหรือไม่ซึ่งก็จะมีผลกับการกำหนดราคาอีกครั้งหนึ่งนี่แหละฮะ ส่วนประเด็นอื่นๆในรอบวันมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมองการชุมนุมในวันที่ ยี่สิบสี่ นี้ ทางภาคธุรกิจมีความเป็นห่วงว่าจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยปีหน้า เพราะส่งออกไทยที่ยังไม่ฟื้นตัว จึงจำเป็นที่ต้องใช้ภาคการท่องเที่ยวเข้ามาช่วยกระตุ้นการบริโภคมาทดแทน ดังนั้นหากการชุมนุมยืดเยื้อจะส่งผลกระทบทันทีต่อภาคการท่องเที่ยว กรมการค้าภายในยังไม่ยกเลิกราคาแนะนำอาหารเพื่อเป็นทางเลือกให้ประชาชน ด้านศูนย์อาหารในห้างประกาศช่วยตรึงราคาถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ก่อนจะมีการพิจารณาต้นทุนการผลิตอีกครั้ง โตโยต้าเตรียมเปิดตัวรถยนต์นั่งขนาดเล็กที่ผลิตในไทยในงานมอเตอร์โชว์มีนาคมปีหน้า ค่าตลาดรถปีนี้ยอดแตะ หนึ่งล้านสี่แสนคัน สำหรับยอดผลิตรวมของโตโยต้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนแปดหมื่น คัน ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่เช่นเดียวกันในโอกาสฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของโตโยต้า เวที Talk Marketing in a Digital Era Day คึกคัก ประธานเครือเนชั่นมั่นใจอีก สอง ปีข้างหน้า ทุกอย่างจะกลายเป็น mobile ทั้งหมด เพราะพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยน เตือนนักการตลาดระวังม็อบออนไลน์ ด้านกูรูไอทีโซเชียลเน็ตเวิร์กชี้ ทุกองค์กรควรสร้างแอปพลิเคชันเป็นของตัวเองตอบรับกระแสเทรนด์ดิจิตอลแทนที่เว็บไซต์
คุณผู้ชมครับอีกเดือนเศษๆเท่านั้นเองนะครับก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วนะครับตามประเพณีก็จะมีการมอบของขวัญมอบกระเช้าของขวัญให้กับคนที่รักรวมไปถึงบรรดาคนที่นับถือด้วยนะครับ และช่วงที่ผ่านมานะครับบรรดาห้างสรรพสินค้าต่างๆก็เริ่มที่จะมีการนำกระเช้าของขวัญมาวางแล้วนะครับวันนี้คุณฐานิตาบุญล่าจะพาไปดูบรรยากาศกันครับ
ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวก้าวเข้าสู่ปลายปีได้เวลาธุรกิจกระเช้าของขวัญกลับมาคึกคักอีกครั้งเพราะวัฒนธรรมคนไทยนิยมมอบของขวัญให้แก่กันในช่วงเทศกาลขึ้นปีใหม่เพื่อแสดงถึงความรักต่อญาติแสดงถึงความเคารพต่อผู้ใหญ่แสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีต่อลูกค้า แม้จะเกิดปัญหาภัยแล้ง น้ำท่วม หรือเหตุการณ์ความไม่สงบทางการเมือง แต่คนไทยยังไม่ลืมมอบความสุขให้แก่กัน ดังนั้นในปีนี้จึงเชื่อว่าตลาดกระเช้าของขวัญยังคงคึกคัก แม้ภาพรวมของตลาดกระเช้าของขวัญในปีที่ผ่านมาจะซบเซาลงร้อยละ สี่จุดห้า หรือมีมูลค่าตลาดเพียง เจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านบาท
แล้วเราก็หวังว่าปีนี้เนี่ยสถานการณ์กลับมาในสภาพปกติ เราก็หวังว่าเราจะขายได้ดีขึ้น แล้วก็ปลุกกระแสของกระเช้าปีใหม่ ปลุกความสุขที่ไม่มีสิ้นสุดเกิดขึ้นในปีนี้นะคะ ที่ทำให้มูลค่าตลาดน่าจะโตจากปีที่แล้วประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มูลค่าตลาดถ้าโต สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ สิ้นปีนี้จนถึงมกราเนี่ยมูลค่าตลาดของกระเช้าปีใหม่ในโมเดิร์นเทรดอย่างเดียว น่าจะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบถึงเก้าร้อย ล้านบาท
ดังนั้นในช่วงปลายปีนี้ห้างโมเดิร์นเทรดหลายๆจึงต่างงัดกลยุทธ์ขึ้นมา อย่างเซ็นทรัลฟู้ดรีเทล มุ่งกลยุทธ์จัดกระเช้าเจาะกลุ่มนักธุรกิจ ครอบครัว เพื่อนฝูง หนุ่มสาว การันตีคุณภาพสินค้าในกระเช้า ขณะที่ราคาสินค้าในปีนี้อาจขยับขึ้นบ้าง แต่มีให้เลือกอย่างหลากหลาย สำหรับราคากระเช้านะคะก็จะมีแตกต่างกันไปนะคะ แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะคะจะอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งพัน บาทถึง สามพัน บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับสินค้าที่อยู่ภายในกระเช้านะคะ อย่างกระเช้าใบนี้นะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะคะ คุณผู้ชมเองก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อนะคะ เพื่อนำไปมอบกับคนที่คุณรักนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ ขณะเดียวกันกลยุทธ์กระเช้าออนไลน์ เริ่มได้รับความสนใจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในยุคดิจิตอล เพราะเพียงนั่งคลิกอยู่ที่บ้านก็สามารถส่งมอบของขวัญให้กับคนที่คุณรักได้อย่างสะดวก และไม่ต้องเสียเวลาเดินทาง และจากบทเรียนที่เกิดขึ้นทุกปี อย่างพบสินค้าในกระเช้าหมดอายุ มูลค่าไม่สมกับราคา ดังนั้นสคบจึงออกมาคุมเข้ม หากผู้ประกอบการคนไหนฝ่าฝืน ต้องได้รับโทษไปตามระเบียบ อย่างเช่นหากไม่ติดป้ายแสดงราคาและรายการสินค้า ปรับ หนึ่งหมื่น บาท สินค้าไม่ตรงตามรายการที่แจ้ง รับโทษจำคุก หก ปี ปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หวังว่าในปีนี้และทุกๆปี ผู้ประกอบการธุรกิจกระเช้าของขวัญ จะมีส่วนช่วยมอบสิ่งดีๆ ไม่ทำผิดกฎระเบียบเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภค เพื่อคนไทยจะได้มอบสิ่งดีๆให้แก่กัน ภัทรายุชุนงามถ่ายภาพ ธนิตาบุญล่าเนชั่นทีวี รายงาน
ขอบคุณครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉัตรสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ